เมขลาต้องมาเป็นนางแบบจำเป็นตามคำร้องขอของบุษบา ในงานเดินแบบที่โรงแรมหรู และหนึ่งในแขกที่มาร่วมงานคือ นักธุรกิจเจ้าของโรงแรมขนาดใหญ่ ชื่อชนะชน สายตาของเขาจับจ้องมองไปที่เมขลา ที่อวดโฉมอยู่บนเวที ความรู้สึกของเขาที่มองไปที่เมขลานั้น มันเป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาดเหมือนเคยรู้จักกันอย่างสนิทสนมกันมาก่อน ภายในงานยังมีแขกอีกคนคือ พจน์ที่แม้จะมีเมียอยู่แล้ว แต่ก็คอยตามจีบเมขลาอย่างไม่ลดละ ถึงแม้ฝ่ายหญิงจะไม่เล่นด้วยเพราะเธอไม่นิยมเป็นเมียน้อยใคร แต่มันก็ทำให้วิชุดาเมียของพจน์ตามมาราวีถึงภายในงาน ในเวลาใกล้เคียงกัน ที่บ้านเรือนไทยมีเรื่องเกิดขึ้น เมื่อเด็กสาวที่อาศัยอยู่ในบ้านเรือนไทยโดนคนร้ายพยายามล่วงละเมิด แต่มีงูตัวหนึ่งเข้ามาช่วย และจัดการคนร้ายจนเสียชีวิต ลุงทิมซึ่งเป็นผู้ดูแลบ้านเรือนไทยจึงรีบโทรแจ้งเมขลา พร้อมกับบอกว่าคุณได้กลับมาแล้ว ชนะชนอยากกลับไปที่เรือนไทยอีกครั้ง เขาจึงโทรนัดเมขลา ขอไปเที่ยวบ้านเรือนไทย แต่ระหว่างทางที่ชนะชนกำลังเดินทางเข้าสู่เขตบางปลาม้า ก็เกิดมีงูตัวหนึ่งมาโผล่ที่หน้ารถ ด้วยความตกใจทำให้ชนะชนหักพวงมาลัยจนรถเสียหลัก ตกลงไปข้างทาง สุดท้ายเขาก็ถูกนำส่งโรงพยาบาล จนอาการปลอดภัยในที่สุด ด้านลุงทิม ก็บอกกับเมขลาถึงการกลับมาครั้งนี้ของคุณ ว่าต้องมีเรื่องอะไรบางอย่าง ผมว่าคุณตั้งใจกลับมาเพื่อเตือนอะไรบางอย่าง คุณมาลอกคราบทิ้งเอาไว้ที่ห้องนอนของคุณเมขลา แม้เมขลาจะเข้าใจสิ่งที่ลุงทิมบอก แต่สิ่งที่เธอไม่เข้าใจก็คือ คุณตั้งใจจะมาเตือนเธอเรื่องอะไร ชนะชน ที่อยากจะเป็นเจ้าของบ้านเรือนไทย แต่ก็ไม่มีที่ไหนเลยที่ถูกใจ จนได้เห็นเรือนไทยของเมขลา มันทำให้เขาพร้อมที่จะทุ่มไม่อั้นเพื่อจะได้เป็นเจ้าของ จากนั้นเขาจึงร่วมเป็นหนึ่งในลูกทัวร์ของเมขลาในแพ็กเกจเที่ยวชมบ้านเรือนไทย และทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มก่อตัวขึ้น ชนะชน เอ่ยปากขอซื้อเรือนไทยของเมขลา โดยเสนอเงินให้เท่าที่เธอต้องการ แต่คำตอบที่ได้คือ เรือนไทยหลังนั้นไม่ได้มีไว้ขาย แต่ถึงคุณจะไม่ได้เป็นเจ้าของ ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณไปที่นั่นไม่ได้ คุณอยากจะไปที่นั่นเมื่อไรก็ได้เท่าที่คุณอยากไป เมขลา ก็รู้สึกไม่ต่างกับชนะชน เธอรู้สึกกับเขาพิเศษมากกว่าคนอื่น มันเหมือนกับว่าเธอรู้สึกสนิท ทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกันไม่นาน เป็นเพียงแต่เธอไม่รู้เลยว่า เขาปิดบังความจริงเรื่องที่เขามีลูกมีเมียอยู่แล้ว